เอาพี่น้องก่อนสิแวะมีเฮียนแม่หมอน
ไก่มีโต๊ะเท่าไหรเนี่ยฮะ
แวะซื้อไก่ย่างเซโนก่อนพี่น้องเลย
เข่าก็มีหลายโต๊ะอยู่ เอาเข่าเอาเข่าน้ำเด้อ
อันอันแม่อันเอี้ยอันนี้จักบาทครับอัน
เอาเข่าสิพันเด้อเข่า
เครื่องในมันก็มีได้ไหมเนาะ
เออปิ้งข้างในนะปิ้งข้างในนะ
เอออยากได้ปีกข้างในนะ
ปิ้งอีกินปิ้งข้างในมันนะ
แมนอันอันนี้ก็
โอ้ว่าว่าแม่คือตกปิ้งข้างในมันไหม้เท่าไหร่น่ะ
พี่น้องส่งงัวส่งหมูก็ว่าไปปิ้งไข่
เอาแค่ก็มีบ่เนี่ย
แจ่ว
เอากำลังพอดี
โอ้ซีนก็เป็นตาแซ่บแท้วะ
ไม่เท่าไหร่นี่
ไม่เท่าไรแม่
แสนหนึ่ง
ป๊าดบอกตะแพงเนี่ยแสนหนึ่งเลยดิ
เอาเอาคุณไปเลย
<laughs> บอกหยอกเด้อพี่น้องแสนหนึ่งเป็นเงินกีบเท่าไรครับโอนเงินบาทเท่าไร
ร้อยกว่าบาทนี่แหละ
เออ เราก็ประมาณนั้นนะตัวใหญ่เนาะ
ร้อยประมาณร้อยสามสิบบาท
เราปิ้งเครื่องในมาในจักกีบพอดี
ในสาวพันสี่สิบบาท
เออสี่สิบบาทพี่น้อง
วันนี้วันสิบห้าก็แม่นบ่ เศร้าโอ้ยเศร้าแต่กายใช่ไหมบ่พี่กายบ่
เออมันขึ้นแล้ว เออเอาไอ้อ้ายเนี่ยไม่นึงอันนี้ล่ะ เอาไม่นึงเอาเออเอาอันนั้นเออเอานั่นแหละในมือเจ้าน่ะว่านี่เออจะได้ไม่นั่นเออเอาสองบอกเออเอาสั่น
อืม
แต่มะฮุ่งเจ้าน้ำบอลน้ำมนต์
เอาเอาตามมาครัว
โอ้ตำบักทั่วโอเคโอเคพี่น้องอันนี้มันหม่ำบ่ล่ะอันนี้นะเออหม่ำไปใส่เอายางไปใส่บัดเดี๋ยวมาเบิ่งร้านนี้บ่
ใช่ก็
<laughs> จุงมือแม่ไปใส่เอาเบิ่งพี่น้อง โอ้โหอยากได้น้ำ
เอาไหน
อาสปอนสปอนเซอร์นั่นกินได้ซีมตำทั่วพี่น้องเย่แล้วว่ามาซีมเอาแม่แล้วว่า รถโดยสารพี่น้องเลยสายเซโปนมาพี่น้องขออ่านผิดก็ขอโทษเอาเซโน เซโนสวรรค์ขอโทษนะพี่น้องเด้ออาแม่
แต่เก่ามันหนึ่งแล้วแหละ
โชว์ไก่ปิ้งไก่เซนะ
ปิ้งไก่เซโน
เอาเข้ามาใกล้กล้องเลยคุณแม่
ปิ้งไก่เซโนไผมาบ่ถึงเซโนแสดงว่าบ่ได้กินปิ้งไก่
โอ้โห มาลุงมาเอามาบัดนี้เอา
อ้าว
มา
อ่า
ปลาปีไก่ใหญ่เลย
อืม
อาหารมือใส่ได้เนาะ
เป็นตะขาบ
อืม
บ่มาเลย
นะอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
มากินกินไปนะ
ตัก เห็นมาว่าบ้านนี่ลงไปเดี๋ยวเห็นเห็นใส่กระเจหองไว้
กินไปนะ
มันฮ้อนได้เลยนี่ลุง เอาเข้าไปทางลุ่ม
แกะเลย
เออเอออะไรงานก็ได้กัน
ว่าเอาสูงๆมาม้วนเอาใส่อันนี้ใส่คน
เออเขาก็ซื้อมาฮ้อนๆเขาหุ้งละ
เออ
ไปเนี่ยไปเนี่ย
เออ
ไปทั้งงอก
กระหมอกคอย
แม่ไปไปดิ
แต่อีแหม่
โอ้แล้วก็ไปเหรอ
โอ้ไปเราไปได้ได้ได้เนาะ
ไป เราจะไปเฮ็ดคลิป
เออ
เราให้หันแต่แตกอยู่หั่น
เออไอ้พอได้มีผู้ขับขับรถให้เรา
เออ
แม่นครับรถให้เราแล้วเมื่อยอ้าวต
อืมหอมเปรี้ยว
กินก้นวะ
อืมมือความเป็นรู้สึกก่อน
พ่อกินอยู่นอกเขาฮะสี่สิบห้าพัน
อ๋ออยากกินน้ำเครื่องในมันลูก
ไปมาบ่
อืมแบบแบบรู้ลำรวม
อืม
อืม
เลยพี่น้อง
อืม
มาช่วยคนเบิดก่อนเนาะเลยลืมมาตัวนี่กันเบิดก่อนนะ
อืม
หนาบใหญ่เนี่ย
เพิ่นยังจมอยู่เพิ่นว่าแม่ค้าเฮ็ดหวานเพิ่นบ่ให้แม่ค้าปลาแดกใส่อีก
อืม อย่าหวานอ่ะ
อืมดอกหวานตับหัว
อืม
คงบอกก็ตามตามจ้ะ
อืม
ลืมบอกลืมบอกแล้วว่าอย่าใส่น้ำตาลเด้อเขาก็ปกติเขาคือว่าคนลาวน่ะส่วนมากเขาตำเขาจะบ่ใส่น้ำตาล
อืม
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 บ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยนะเขาต้องใส่
ครับ อืม
บอกไทยเขากินหวาน
อืมโอ้ยอืม
อืม
ขาดบ่ขาด
นี่จะเป็นนางเอก
อืม
อืมอืมมานานหน่อยคือบ่มากินวะอืมแบบกินมังหันมันเถอะก็จะ
คือว่ากำลังรถพักแล้วที่เอารถไปส่งให้อะ
อืม อืม
แต่ดีได้มา มันยังบริสอนกันมาส่งมาทั้งหมอก็มาแล้วบอก
หมออยู่เพื่อนเนี้ยเดี๋ยวขอขึ้นเขาแล้วแต่เอิญมันมาขับรถออกไปเลย
เออเดี๋ยวไปส่งผักน้องว่าสอนมาส่งนะฮะ
มันมาผู้เดียวมันได้เป็นกล้ามาเมื่อคืนนี่
มันมาวะ
เอากับบ้านเพิ่นเนาะครับผม
ตีหนึ่งตีสองมาผู้เดียวแม่เอียนี่
เว้ยเป็นเนี่ย
อืม
ใกล้ๆเอง
อืมเป็นจะย่านแล้วเป็นหยัง
เออเป็นแต่เป็นไปได้อยู่
เป็นถ้าเพิ่นเป็นแม่ยิงเนาะเนาะลุงเนาะ
อืม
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 บอกให้นอนนะเขาบ่นอนเพราะว่าแล้วคอยเขานอนก่อนหมู่เลยเขาอันกับ
เบิดบ่เบิดเบิด
เบียร์สามลัง
อืม
เขาไปเอามาอีกรอบดึก เขาบอกกับเพื่อนว่า
ลุงมันมาจากกลุ่มลุงเหรอ
ฮะ
ก็มากลุ่ม
ไม่รู้เลยประมาณสิบนึง
โอ้บ่ได้อยู่โดนเลย
เขาบอกว่า เบิดนี่คอยเศร้าเด้อคอยเมื่อยเด้อคอยจากนอน
อืม
ไม่เบียร์เบิดเราก็น้องเบิดกับชุนเจ้าก็จัดการเองเลยก็บริกินเบียร์น้ำชุนเจ้าว่ะทุกคนก็ออกเงินกันสองลังมาหยกมา
เออ
มันคือปิ้งนกเขาว่าลุงปิ้งไก่แน่นอนมือเขาแตกแล้ว
อืม
<laughs> มันดาวมากฟองมือแตกแล้วอยู่บ่ดี
พาก็ต้องเอามือเขามือเอามือเนาะเงาอยู่เริ่มมา
งามหนาวมาตามมือนี่
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆแบบปีกไก่เซโน
ครับ
อืม
มันหอมนอกไก่ครับไว้ตัวเนี้ยไก่วิเชียรเนาะ
โอเคเรียบร้อยเนาะเพื่อนมันซื้อเนาะเรียกว่าเนี่ย
กันที่รอบเรียบ
เห็นบอกปลาอะไรยังไงยังไงขายเลยหรอ
เรียบใจ
เอาไปปล่อยไว้ไหนอ่ะคือแบบว่าขายของมาบนจะบ่ไม่บอกขายยายไปปล่อยอยู่จะกลัววะ
เอามาขาย
เอามันขาเป็ดเพิ่นน่ะนะมันซื้อไว้ได้รอบที่แล้ว
โย อืมเขาก็ถามว่าเออมันบ่ไปบ่เบ็ดจะไปตาตาไปได้แบบว่าบ้าขายจะบ่
ท่านกินนะเพราะทางคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ฮะ
ท่านกินนะหมอออกไปมาเพราะทายคลิปจักคนเป็ดกินเป็นโตไม่ได้
อืม
เมาอ่ะ
ถ่ายคลิปเลยพี่น้องไว้จะได้
บ่อืม
อืม
บ่มีไผอยากใส่
อืม
โยนน้อยกับเมื่อก็เด้อมัน
กินเลยไม่ได้ถ่ายพี่น้อง
เดี๋ยวแป้งเท่าไหร่ได้แป้งไงบ่
เฮ็ด
ต้องเรือเปลี่ยนทั้งปิ้งแล้ว
อืม อืมเดี๋ยว
มิแต่บ้าเวทไทยไปตอนลุกคนเท่านั้นเนาะ
เราลุกคนกะบ่
สาวอ้นน้อยเป็นคนลง
อืม
เห็นง่ายง่าย
เลือดแปลง
อืม
วันน้อยก็กินปิ้งเป็ดแล้วมันจังในเมื่อลูกมันให้อยู่นำบ่ได้
อืมคนมีลูกน้อยเนาะ
แล้วมันก็เมื่อเลิกเหลือหาทุ่มกว่า
ที่กินไม่รุ่งเนี่ยเอามาย่อมย่อมย่อมไหนลุงพี่น้อง
อืม เออเมื่อไปการทางน้ำแล้วบ่
มาแล้ว
อืมตามบอกว่ามา
เพิ่มเมืองรหัสก่อน
เนี่ย
จำกระดัก
จะไปอยู่โชคชัยใช่ปะ
เออไปก็ที่อยู่โชคชัยนี่แหละ
เหลือตอนนั้นแล้วมันไปอยู่น้องมันอะไร
เดี๋ยวก็นอนบ้านพักโอเค
โอ้ยทำงานอยู่มาเรื่อยเรื่อยมันไงเนี่ยอืมแบบไปเยอะอย่างนั้นเนาะเพื่อนบุญบุญร่วมอยู่ฮะ
มันนอนอยู่ว่ดำมันนั่นนั่นนั่นมานอนน่ะ
คนบ้านเพิ่นเนาะ
ไอ้
คนบ้านมันเนาะ
โอ้ยเป็นหนัง
หาบักไอ้น้อยนำเออ
อันนี้แต่นุ่มน้อยเฮาล่ะ
เออ
เอายึดเนื้อเนื้อเลย
นี่แหละ
นี่ไงเนาะ
โอ
ก็ห้ามบักหน่อยก่อนมันบักหน่อยก็เฮียไปยังไงนะ
้
ก็เอาแบบบักไอ้น้อยบอกว่ามันมันย่ำแรงให้มันไปหาเฮา
มันก็ยังตรงรูปผู้สาวไปอ้างร่อง ว่ามีผู้สาวแล้วว่าแล้วตอนนักเรียนหมดเนี่ย
อืม บะ อืม
มันตรงลง
บ่มัน
อืม
ไม่โดนหามันไหนบ่ได้โห้ยบ่ได้อ้อมมันไอ้หมอนถ้าคนเนี้ยใจไม่โทยมันอยู่จะโทรหามันนะ
อืม หรือไปหาร้อยแคปรูปผู้สาวมาใส่ตัวนางม่อนหมู
ก็ไม่ได้ดูโทรติดต่อมันหน่อยอย่างแล้วไม่ติดต่อเลย
อืม
ติดเกม
เพชรบักหน่อยก็ต้องไปไหนเสียแบบบูเลยเพชรมันกัน
ก็
ครับ
อืม
น้อยคือน้อยน้อย
เนาะ
มึงหน่อยนะ
เขาบ่ได้อยู่โลไหนอ่าใช้การบอกไปเลย
อืมเราบนกล้องมันได้ไปหน่อย
เนี่ยตามในมือก็จะบัดแต่บักหน่อยมาแล้ว
เขาจะเห็นเฮือนน่ะมัน
โทรหา
หกนาที
เลยดีอยาก
เขาจะเห็นเฮือนน่ะมัน
มันว่าแต่วันน่ะบ่
ดู บนะวางหนึ่งนี่แหละ
อืม
บักดำว่าของข้าว่าเห็นเพื่อนอยู่หน้าเนี่ยเพื่อนเนี่ยเรื่องดำเนี่ย
อืม
หมองเป้ก็ดีเลยนี่
เขาเห็นกันบ่
เออหนูสิเห็ดให้มัน
อืม
ให้มันอยู่ผู้เดียว
โอ้ย
เออหนูบอกให้บักดำมาแบ่งดินให้อ้ายหน่อยเด้อสิเฮ็ดเพื่อนให้มัน
ขาแรงเพิ่นน่ะเนาะแรงอืมคางเจ็บนะลุง หอม
มันอยู่ต่างหาก
แน่ก็ดีแล้ว อ่าเขาก็เขาเห็นให้
คนไหนเฮือนใหญ่ให้สู้อยู่แล้วอะ
เขาบ่เป็นตาแต่เขาเวทเรือนแล้ว
แต่ว่า เฮ็ดให้แต่บ่ให้บ่มีบ่ให้ขายแต่อยู่เฮ็ดให้อยู่ดินมันเป็นดินมูลบ่ให้ผู้ใดขาย
อืม
ไปอยู่ได้เนาะ
อยู่หันได้เราบอก
อืม
อืม
เฮ็ดให้บักน้อยว่ามันน่ะเฮือนหลังนั้นเป็นของบักดำ
อย่างนั้นล่ะ เนี่ยคือไปเลยจะคลายเขาอย่างง่ายนะครับเขายังไปเองมูกันมันมีไปแล้วว่าจะไปตามปั่นคือ
อืมบ่
อืมนี่แหละครับอยากไปอยู่ไปเห็นได้
โอ
อืมอยาก้ได้
อืมไปปลุกเพื่อนอยู่กันเลย
น้ำดินของพ่อเนาะลุงเนาะ
ได้เอออยู่ละหน้ามันก็คือกันกันว่าไปหาเราเลยว่า
แต่ผมว่าลุง
ปั่นให้แน่เด้อน่ะโอ้ยเขาไปเห็นหน้าเลยนะก็ได้ยินเอ่ยแบบนั้น
บ่ สำหรับบ่าวเพชรน่ะ
เขาอยู่พาตีนเนี่ย
ลุงเบิ้นไปอยู่ไสก็บ่คือ
เออ ฮะ
สำหรับลุงเบิ้นเนี่ยไปอยู่ไสก็บ่คือคืออยู่นี่
บ่
แต่อยู่เฮียนหลังนี้คือที่สุดเลย
เนาะ บ่
เออเห็นเฮียนแม่มันต้องเห็นเจ้าคือ
ว่าแล้ว
ลุงน้อยลุงหำมาอยู่ก็บ่คือ
เออเออ เออเออ
อีเขาว่าเฮียนหลังนี้เราให้ลุงเบิ้นแล้วอยู่คือก็หมู่
แล้วใครก็อยู่เพื่อแล้วหากับพาไปว่าก็อยู่ตัวบ่ได้นั่นดอก
อืม อืม
เงินมูลคือกันนี่ก็บ่ให้ขายนี่ก็
อืมเลิกมูล หวยขายพาต้องการ
อืม
ใครบ่มีก็มาอยู่
เออ
แต่ลุงอยู่คือก็หมู่เขาว่า
ไปขายเนี่ยบัดมามันต่อมาไปจะไปอยู่ก็แตกแยกไปเลยอยู่มันก็บ่เห็น
จำว่า งามงาม
แม่น
กัน
ได้ละ
อืม
อันของนางม่วนเนี่ยจะจักย่ำไหน
อะแล้วมันนานยัง
อืม
คือไปให้ลูกให้เต้า
ไปขายกับบริชูมาได้บ่ายแต่เราตะวุฒรุ่นแม่กันนั่นแหละว่าโอ้ตุไปชูไปเดี๋ยวว่ามีแต่ไปให้คนนี้ซื้อยกไปคนเขาเคยไปแต่จ้ะ
อืม
อันมีแน่อยู่ในนี่ก็พอได้มาแหวะแม่นะว่า
นั่นล่ะ
ขายเบิดแล้วจะพากันไปทางใดอยู่แล้ว
อืม
ขายกันสิแบ่งกันไปซื้อหยังได้กัน
อืมหมักหน่วยแบบคือดีดกให้
ก็ไปซื้อกินแต่ละมื้อคือเก่าขายหยังเนาะ
แม่ครับ
อืม
ไปกับเบิดอะไรนี่แหละ
เออ มันสิได้บ่ทันได้แล้วสิพากันเฮ็ดหยังมีแต่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย
เดี๋ยวตัวตะพอเนาะแล้วสั่งมาเนาะลูก
ผมบ่อยู่ อืม
อืม
ขายขายขายก็ขายบ่ได้นะนอกจากว่าเพราะมันกันเบิด
อืม
แม่นเบิดดินเขาเนี่ย
อืมก็คือบ่กระลายมัน
เฮือนสตูเฮือนสตินแม่นเบิดอัน
บ่กระลายน่ะ
ข้างหลังเฮือนบ่รวยอะบักกะลายอะอีแม่เราขายเบิด
อืม
อืมขายหมดแม่น
อืมก็กี่แม่มันจะรุ่งเนาะ
แม่นเบิดเลย
พูดนั้นดินดูแรง
ดินเขาเบิดเลย แบ่งขาย
ทำหลังอยู่นั่น
อื
เรือซ้ำนี่แหละ
ต่อ
ม
ข้างหลังเฮือนบ่รวยอะ
ดินลายได้ดิน
บักกะลายน่ะ
แต่ก็มันเริ่มมี
ทำไมเราจับจองไว้เนาะ
แล้วก็มีมี
เราไปจับจองเราซื้อไว้ไง
มีหอดหน้า
น้อย
หน้าพ่อหน้าพ่อของเนี่ยอยู่นี่ท้องทงผมในบ้านเนาะ
อืม
ขายบ่แม่นเขาขายเขาบ่มี
อืม
เขาบ่นอม
สมัยตะกี้มันกลับพอแพงน้ำเนาะลุงเนาะตะกี้เนาะ
ขายเป็น อืม
ที่มันซื้อไว้
ผู้เฒ่าคนบ่แม่นคนบ้านนี้
แล้ว พอไปล้างมือกลับมาเนี่ยพอดีเลย
เขาไม่ได้ละเรามาคืออยู่นี่ เห็นบ่ดินนั่นดอนตอนหน้าอยู่อันนั้นปกติเขาก็ขายปั๊มก็เขาเด็กบ่ได้สนใจมันว่ะ
ไอ้ ลูกหลานมันหลาย
เออ
ไปขายเห็ดอย่าง
เขาบ่ได้ขึ้นไปจากขายแต่อยากปันกันไปเฮ็ดกับไปกินกินกับ
อืม
ชาวบ้านเฮ็ดก็เขาเขาบ่ได้สนจำนะเขาอืมค่าหน้าก็ถึงแล้ว
เห็ดแบบเขาถูก ถูกต้องแล้วนะ แบบนั้นแหละ
เออคิดว่ามันบัดบ่มีอีหลีเนาะ
แม่น
ยังก็อันนั้น
คนเฒ่าเขาก็จะคิดว่าสิบ่ดิ้นรนมันนั่นดิ
เออ
มาขายจะมูนกินแม่นแนว
นี่แหละปะไปก็เป็นของเฮาคือเก่านะก็คือง่ายพอ
อืม ชั่วลูกชั่วหลานเนาะ
อืมเอาแต่รุ่นเฮาอยู่แล้วรุ่นต่อไปเดี๋ยวตักหนึ่งแล้ว
คอยกับบัดเฒ่าบัดแก่มากกว่าก็มาอยู่ลาวพี่น้องมาน่าอย่างนี้เพื่อวิท
เอาลุงสำหรับคลิปนี้ไปเท่านี้นะลุงเนาะ
วิทภาระการเลี้ยงลูกแล้วก็อยู่ลาว
อืม
ไว้พรไว้คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีคร
เอาไป
ค่ะ
ับ